ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ชื่อตอนว่า อุปสรรค ชินชินเมื่ออยู่ข้างหลังของฉัน ตราบใดที่พวกเราต้องการอยู่ด้วยกัน ก็ไม่มีใครสามารถหยุดพวกเราได้ หลินเฟิงได้กล่าวขึ้น เขาต้องการให้มู่ชินชินมาอยู่ที่ด้านหลัง และมือจากทั้งสองข้างของเขา มีทั้งหมดหกแขน ประคองเธอเอาไว้ที่ด้านหลังของหลินเฟิง หืม ฉันอยากรู้นักว่า เธอจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า ป้าบิงพันเอ่ยขึ้น วินาทีถัดมาก็ยกมือขึ้น ทันใดนั้นมีแท่งน้ำแข็งอันหนึ่ง งอกออกมาจากร่างกายของเธอ และก็ยิงเข้าใส่หลินเฟิง แท่งน้ำแข็งที่ดูราวกับเป็นใบมีดแหลมคมจำนวนนับไม่ถ้วน ได้พุ่งเข้าใส่และเฉือนไปยังหลินเฟิง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแท่งน้ำแข็งจำนวนมาก ปีกที่อยู่ข้างหลังของหลินเฟิงก็พลันกระพือออกมาอย่างรวดเร็ว และจากนั้นก็เกิดลมพายุขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น และพัดแท่งน้ำแข็งเหล่านั้นจนกระเด็นออกไป หืม ก็แข็งแกร่งอยู่บ้าง ป้าบิงได้พูดออกมา จากนั้นก็ชูมือขึ้นไปบนท้องฟ้า วินาทีถัดมา หลินเฟิงก็เห็นว่าที่มือของป้าคนนั้นมีน้ำแข็งกำลังควบแน่นอยู่ ต่อมาก็มีแท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่และดูแข็งแกร่งปรากฏขึ้นในมือของเธอ แท่งน้ำแข็งนั้นมันใหญ่และก็ยาวมากขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบถึงสิบเมตร และก็หนาเป็นอย่างมาก พอหลินเฟิงได้เห็น เขาก็รู้สึกงุนงงเล็กน้อย นี่เธอยังเป็นผู้หญิงอยู่ใช่ไหมเนี่ย ดูอันตรายยิ่งกว่าผู้ชายซะอีก มาลองดูกันอีกที ป้าบิงได้ยกยิ้มที่มุมปากของเธอ พร้อมกับยิ้มเยาะออกมา จากนั้นแท่งน้ำแข็งก็พังทลายลงใส่หลินเฟิงและมู่ชินชิน เมื่อมองออกไปยังแท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่นั้น หลินเฟิงก็ตกตะลึงอย่างมาก เขารีบยกมือขึ้นกันแท่งน้ำแข็งนั้นเอาไว้ ขณะที่มือของหลินเฟิงสัมผัสเข้าไปที่แท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ เขาก็รู้สึกเหมือนกับถูกพลังมหาศาลโจมตีเข้ามาทันที หลินเฟิงที่อุ้มมู่ชินชินอยู่บนหลังของเขาพลันรู้สึกช็อกในใจ จากนั้นหลินเฟิงก็ถูกแท่งน้ำแข็งทุบลงมา เท้าของเขาพลันจมลงไปกับพื้น ลึกประมาณสิบเซน หลินเฟิงตกอยู่ภายใต้สิ่งที่ทรงพลังนี้ และยากที่จะหลบออกไปได้ บ้าชะมัด ตอนนี้หน้าของหลินเฟิงเต็มไปด้วยเหงื่อ มือของเขาที่รับแท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ ยกขึ้นขวางไว้บนหัว และร้องคำรามอยู่ในปาก ถ้าเขาเชิญมังกรดำออกมาได้แล้วก็ หลินเฟิงก็อยากให้ป้าคนนี้ได้รู้ถึงความโหดร้ายบ้าง แต่เป็นเพราะเมื่อวานมังกรดำได้ใช้พลังวิญญาณไปจนหมด เพื่อทำการหยุดเครื่องบินไม่ให้ตกลงมาหม่งโลก แต่ตอนนี้มันกำลังหลับไหลอยู่ในห้วงจิตวิญญาณของหลินเฟิง และไม่รู้ว่าจะตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ ตอนนี้มือทั้งสองข้างของหลินเฟิงรับแท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่เอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว หลังจากร้องคำรามออกมา มือสองข้างของเขาก็พลันยกแท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ออกไปอย่างรวดเร็ว หืม หกแขนนั่นเหรอ น่าสนใจจริงๆ ป้าบิงที่ดูเหมือนกำลังเล่นสนุก ได้กล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มที่นุ่มนวล จากนั้นหลินเฟิงก็รู้สึกได้ว่าพลังอำนาจในมือของป้าบิงที่มีอยู่ได้เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว วินาทีถัดมา พลังแช่แข็งเย็นจัดก็ได้แผ่กระจายออกไปทั่วทั้งตัวของหลินเฟิง และพลังอันน่ากลัวก็ได้แช่แข็งแขนทั้งสี่ข้างของหลินเฟิงในทันที ไม่ ไฟโลกัน หลินเฟิงได้ร้องคำรามออกมา จากนั้นแขนของเขาก็มีเปลวเพลิงสีดำขึ้นมา มันร้อนจนไม่มีสิ่งไหนเปรียบเทียบได้ และมันก็พลันลุกโชนขึ้นมาทันที ทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นจนสามารถละลายน้ำแข็งได้ในทันที ไม่เลวไม่เลว จนกระทั่งถึงเวลานี้ หญิงคนนั้นก็แสดงออกมาเพียงความชื่นชมเล็กน้อยเท่านั้น แม้พลังของชายหนุ่มที่มู่ชินชินชอบจะไม่ได้แข็งแกร่ง แต่กลับแปลกเอามากๆ และความสามารถหลายด้านที่แสดงออกมาก็ไม่รู้จบ จึงทำให้เขาประหลาดใจจริงๆ แต่หลินเฟิงในตอนนี้ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนั้น ได้โกรธขึ้นมาจริงๆแล้ว เขารู้สึกว่าถูกหญิงคนนี้หยอกเล่นมาเป็นเวลานานแล้ว หลินเฟิงได้ร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยว และกล่าว ไปให้พ้น ทันใดนั้น แขนทั้งสี่ข้างของเขาก็ยกขึ้น แรงกดดันของหญิงวัยกลางคนที่อยู่บนหัวของเขา และทั้งน้ำแข็งขนาดใหญ่ก็ได้กระเด็นออกไป จากนั้นหลินเฟิงก็พุ่งเข้าไปหาหญิงคนนั้นในทันที เมื่อเห็นหลินเฟิงพุ่งเข้าไป มู่ชินชินที่อยู่ด้านหลังก็พลันกังวลขึ้นมาทันที เธอได้พูดอยู่ข้างหลังหลินเฟิง หลินเฟิงลืมมันไปซะเถอะ ป้าคนนี้แข็งแกร่งมากเกินไป พวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น หลินเฟิงจะปล่อยวางอารมณ์ของเขาได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม เมื่อป้าบิงที่เริ่มใจสั่น ได้เห็นหลินเฟิงพุ่งเข้ามา เธอก็มีรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ ปรากฏขึ้นบนใบหน้า เธอได้กล่าวว่า มีความกล้าหาญ น่ายกย่อง จากนั้นเธอก็ถือแท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่อีกครั้ง และมองไปที่หลินเฟิงที่กำลังพุ่งเข้ามาหา และโยนมันออกไป แท่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังความเย็นขั้นสูงสุด ได้ถูกซัดเข้าใส่หลินเฟิงอย่างไม่ลังเล เยี่ยม หลินเฟิงไม่คาดคิดว่าการโจมตีของป้าบิงจะเร็วและแม่นยำจนเขาหลบหลีกไม่ทัน ดังนั้นแขนขนาดใหญ่ทั้งสี่ข้างของเขาได้ปิดกั้นเอาไว้ข้างหน้า บุ่ม เสียงปะทะกันดังสนั่นได้เกิดขึ้นทันที หลินเฟิงและมู่ชินชินพลันโดนเข้าไปอย่างจังจนต้องกระเด็นออกไป พลังอันแข็งแกร่งได้ปะทะเข้ากับหลินเฟิงอย่างจัง จนเขากากเลือดออกมาทันที เลือดสีแดงสดได้ถูกพ่นออกมาในอากาศ หลินเฟิง ไม่นะ นายวางฉันลงก่อน นายสู้กับป้าบิงไม่ไหวหรอก เวลานี้ใบหน้าของมู่ชินชินที่อยู่ด้านหลังของหลินเฟิงได้เต็มไปด้วยน้ำตา เมื่อได้เห็นหลินเฟิงที่ทำเพื่อเธอ ด้วยการเข้ารับพลังโจมตีของป้าบิงคนนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ในใจของเธอก็เริ่มจุกขึ้นมา ท่ามกลางอากาศ หลินเฟิงกำลังร่วงลงไป มู่ชินชินที่อยู่ใกล้ๆ ก็กำลังจะหม่งลงกับพื้น ป้าบิงที่เห็นอยู่ไกลๆ จึงได้กังวลออกมาเป็นอย่างมาก แต่วินาทีถัดมา หลินเฟิงก็กางปีกออก และสลับตำแหน่งกับเธออย่างรวดเร็ว และจากนั้นก็ร่วงลงสู่พื้น อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะตกลงมาอย่างรวดเร็วและแรงก็ตามที แต่ก็ยังโชคดี ในขณะที่หลินเฟิงกำลังจะถึงพื้น ปีกทั้งคู่ของเขาก็สามารถช่วยรองรับแรงกระแทกได้มาก นอกจากนี้เมื่อสัมผัสกับพื้น แขนทั้งสี่ข้างของหลินเฟิงก็ช่วยกันพยุงร่างกายของเขาเอาไว้ เลยไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายนัก พอป้าบิงที่อยู่ไกลๆได้เห็นเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรก เธอก็มีร่องรอยแห่งความกังวล ปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ เมื่อเธอนึกถึงสถานะของหลินเฟิง และสถานะของมู่ชินชินที่มีความแตกต่างระหว่างพวกเขาเป็นอย่างมาก เธอไม่ใช่คนในโลกนี้เลย ในสายตาของเธอ ถึงหลินเฟิงจะแข็งแกร่งอยู่บ้าง และชอบมู่ชินชินด้วยใจจริง อีกทั้งมู่ชินชินก็ยังชอบเขา แต่ทั้งสองต่างไม่ใช่คนของโลกเดียวกัน และเธอก็ไม่หวังจะให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคู่หมั้นของมู่ชินชินอยู่อีกฝั่ง หากพวกเขารู้เรื่องการมีอยู่ของหลินเฟิง เธอคาดว่าหลินเฟิงคงจะไม่มีชีวิตอยู่รอด ดังนั้นป้าบิงต้องการปกป้องหลินเฟิงและมู่ชินชินให้ออกไปจากสถานการณ์ที่เลวร้ายแห่งนี้ เจ้าหนุ่ม ฉันขอเตือนนายให้ปล่อยมู่ชินชินออกมา และกลับไปซะ นายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉัน ฉันจะไม่ทำให้นายอับอายหรอกนะ ป้าบิงได้กล่าวขึ้นแล้วก็หยุดลง มองดูท่าทีของหลินเฟิง และก็แนะนำจากใจจริง ไม่มีทาง วันนี้ผมจะพาชินชินไป ใครก็หยุดผมไม่ได้ หลินเฟิงได้พูดออกมาและยืนขึ้นมาอีกครั้ง เวลานี้ทั่วทั้งตัวของหลินเฟิงได้รับบาดเจ็บอยู่บ้าง และปีกทั้งคู่บนหลังของเขาก็หักไปแล้ว ขนสีขาวราวกับหิมะ ถูกย้อมไปด้วยเลือดของเขา และก็มีหลายแห่งที่หลุดออกมา อีกทั้งพลังของหลินเฟิงในเวลานี้ก็ลดลงไปเป็นอย่างมาก เพราะพลังวิญญาณของเขาถูกใช้ไปเยอะมากในตอนนั้น เจ้าหนุ่ม นายควรจะเข้าใจว่านายและมู่ชินชินไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกัน